โอเค สวัสดีครับ ผมพันเมเจอร์เจ้าเก่านะครับ วันนี้จะมา Review ไพ่อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นไพ่ที่ค่อนข้างหายากมากในประเทศไทยนะครับ ก็คือชุดนี้ครับผม แต่นคือชุด TALLY HO สีเขียวครับ <laughs> ว้าใหม่จากญี่ปุ่น จากญี่ปุ่นนะครับผมล่าสุดเลยภูมิใจมากนะฮะชุดนี้นะครับ บอก <laughs> มีเสียงถอยใจเป็นซาเล็กน้อย ชุดนี้นะครับผมเป็นชุดที่นำเข้ามานะครับบังเอิญมีน้องในกลุ่มสติก Magic กรุ๊ปเราเมตตากรุณามากนะครับที่อุตส่าห์อ่า import มาให้เลยนะครับเนี่ยไม่คิดค่าส่งอะไรเลยนะครับ ผมไปเช็คราคาแล้วครับ ชุดนี้ถ้าขายในไทยแบบ เป็นราคาเลยนะ ชุดนี้ สามพัน บาทนะครับบังเอิญผมซื้อได้ในราคา ห้าร้อย บาท ก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับ ที่แบบไม่เอากำไรอะไรเลยนะฮะโอเค ดูจากตัวหน้ากล่องก่อนนะครับแล้วที่เห็นคุณยุ่นคนหนึ่งยืนล้วงกระเป๋านะครับผมดูดีๆนะครับ เป็นใครก็ดูเองนะครับรู้จักใช่ป่ะอ่านั่นแหละครับ <laughs> นะครับตัวกล่องนะครับรอบนอกจะเป็นกล่องกระดาษธรรมดาธรรมดานะครับตรงนี้จะใสๆให้เห็นว่าเนี่ย TALLY HO สีเขียวจริงๆเนี่ยนะครับผมนะครับ Magic Wish Light ครับผม โทโมฮิโร่ มาเอดะนะครับผมเป็นคน create ขึ้นมานะครับข้างหลังก็จะเป็นเขียนภาษาญี่ปุ่น ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามันแปลว่าหาอะไรเหมือนกันนะครับ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับสภาพก่อนบูบี้เล็กน้อย อันนี้ผมไม่ถือสานะครับ เพราะว่ามันก็ import มาไกลเหมือนกันนะครับผมมาเรามาแกะ unboxing พร้อมกันเลยนะครับ ตัวกล่องก็เนี่ยฮะเปิดมาปั๊บทาน บ้า กล่องนี้ก็เรียบร้อยไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไปนะฮะ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษอยู่ครับ นะมาดูมาดูตัวไพ่กันก่อนนะฮะ เป็น TALLY HO สีเขียวข้างหลังเป็น circle back นะครับผมนะฮะ seal เรียบร้อยยังไม่ได้แกะนะครับอันนี้สติ๊กเกอร์สีดำก็ว่ากันไปนะครับผมว่ามันคงไม่ต่างกับ TALLY HO ธรรมดาเท่าไหร่นักนะครับที่พิเศษก็คือตัวกิมมิคครับ ตัวกิมมิคเขาจะให้สติ๊กเกอร์มาดังต่อไปนี้เนี่ยครับเห็นเห็นกันไปเลยนี่คือสติ๊กเกอร์ TALLY HO นะครับ นะฮะมีอะไรบ้างครับจะมี ปกสองนะครับ หลังสอง หกดอกจิก นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ TALLY HO สามสีครบเลยนะฮะแล้วก็จะมีดอกเพียบ อันนี้ผมบอกแล้วว่าสามารถเอาประยุกต์เล่นกลได้เยอะมากนะครับจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้ไม่สำคัญเท่าตัวนี้หรอกครับอันนี้เท่กว่านะฮะ และอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มายากลนะครับมันเป็นคู่มือในการเล่นสติ๊กเกอร์ครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย เนี่ยฮะสอนค่อนข้างละเอียดนะฮะถึงผมจะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็พอจะ get ได้ วิธีแฟนไพ่วิธีเล่นนะฮะอันนี้เขาสอนกิมมิคที่ให้มากับไพ่ด้วยวิธีการ double lift นะครับวิธีการพลิกไพ่โอเคแล้วฮะอันเนี้ยอ่ะผมเปิดให้ดูทีละหน้าเลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ มีอะไรบ้าง เนี่ยนะฮะที่ด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกฮะภาษายุทธล้วนๆนะครับ แล้วก็เป็นรูปของไอ้คนนี้ไปนะฮะ เค บอกตรงแต่ผม Review ไพ่มานะเป็นชุดเนี้ยเป็นชุดที่ผมไม่อยากแกะมากที่สุดเลย นะครับเหตุผลเพราะผมพอจะรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไร <laughs> นะครับแต่เพื่อยังไงก็ซื้อมาแล้วนะฮะก็ต้องแกะซะหน่อยนะครับ โอเคมาดู Tally Ho สีเขียวกันนะครับ โอ้หายากแล้วเนี่ยปกติมันจะมีซีลดึงปุ๊บมาใช่ไหมฮะอันนี้ไม่มีครับ เดี๋ยวต้องหาตัวช่วยสักเล็กน้อย นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ มีนี่หว่า เดี๋ยวนะเอ๊ะอยู่ไหนวะอ่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอเมริกาญี่ปุ่นซีลข้างไม่เหมือนกันฮะโอเคเรียบร้อยแกะมาแล้วนะครับ สติ๊กเกอร์ ตามสูตร ผมเป็นคนที่เวลาแกะตรงปากกล่องนะฮะผมจะไม่ค่อยใช้กรรไกรหรือว่าใช้อะไรผมจะลอกไอ้ตัวสแตมป์ออกเพื่อจะดูรุ่นเพราะถ้าเกิดรุ่นต่อมานะฮะไอ้ตัวสแตมป์จากสีขาวเป็นสีเหลืองสีเหลืองเป็นสีแดงมันมันมีความหมายของแต่ละปีที่ผลิตทั้งสิ้นนะฮะฉะนั้นเวลาผมทำปั๊บผมก็จะพยายามแกะออกมา ให้มันให้มันแบบตัวสติ๊กเกอร์ที่มัน เป็นสแตมป์ฟิลตรงฝากล่องเนี่ยให้มันสภาพดีที่สุดนะฮะจากนั้นปั๊บแล้วก็ไปแปะให้มันอยู่ในกล่องนี่แหละครับให้มันอยู่เหนียวเล่นเนี่ยฮะแต่ไม่อยากจะบอกแล้วว่าตั้งแต่แกะมาไอ้หานี่มีปัญหาที่สุดนะฮะ เอ๊ะมันเกี่ยวที่มันเป็นญี่ปุ่นหรือเปล่าวะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ถ้าทานจะเกี่ยวฮะผมไม่เคยแกะขาดขนาดนี้มาก่อนเลย นะเรื่องของดวงเราว่างานนี้นะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมแกะแล้วค่อนข้างจะแบบ แกะได้โคตรทุเรศเลยสมเพชตัวเองเหมือนกันเดี๋ยวสักครู่นะปึ๊ด อ่ามันได้อยู่นะฮะแล้วก็แปะไว้อย่างนี้ เชะเลยนี่นะครับโอเค สำหรับนี้แกะมาแล้วนะครับเป็นพยานนะครับแกะเรียบร้อยเห็นๆเลยนะครับต่อไปนี้คือการเปิดซิงนะครับไอตัวฝากล่องก็เป็นมีข้อความอ่าเป็นสิ่งที่ผลิตของ Tally Ho อ่า Tally Ho and Design Tally Ho โลโก้ว่าไปนะครับโอเคเปิดหน้าบัตรนี้ อืม เปิดมาแล้วนะฮะ ใบแรกคือโจ๊กเกอร์ของเขาครับโจ๊กเกอร์ไม่เหมือน Tally Ho ธรรมดาเลยครับคือผมจับ Tally Ho มาทั้ง Black Viper แล้วก็ Circle แล้วก็ Fan Black ทุกอย่างมาหมดแล้วนะฮะอันนี้คือเป็นชุดแรกที่เจอโจ๊กเกอร์ลักษณะนี้นะครับ โทโมฮิโร่มาเอดะโมเดล เป็นรุ่นแพลตินัมนะครับ โจ๊กเกอร์ตัวนี้คือไม่มีสี นะครับ นอกนั้นก็จะเหมือน Tally Ho ธรรมดาเลยล่ะนะฮะ ว้าให้ blank card มาด้วย นะครับ นี่โจ๊กเกอร์มีสีของเขา นอกนั้นก็จะโอ้ยผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าว่าค่อนข้างจะจะ เหมาะมือมากครับ เดี๋ยวให้ดูสีกันก่อนนะฮะ สีเขียวละมุนตาครับทุกทุกสำรับเอ้ทุกใบเป็นสีเขียวหมด นะฮะตัวหน้าไพ่ก็เป็น Tally Ho ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนะฮะ ผมได้มาราคานี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระคุณจริงๆนะครับเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณมากๆเลยนะฮะ ดูงี้ซื้ออีกสักกล่องก็ดีนะครับตัวโจ๊กเกอร์ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะข้องใจอย่างเดียวทำไม Made in ยู เอส เอ วะ เนี่ยฮะทั้งที่ที่มันควรจะเป็นญี่ปุ่นไม่ใช่หรือกล่องมันก็ญี่ปุ่นนะอ่ะมาดูพิเศษกันดีกว่าครับ สรุปนะครับชุดนี้มีโจ๊กเกอร์สามใบคือตัวโจ๊กเกอร์สีแดงธรรมดานะครับผมโจ๊กเกอร์สีขาว นะครับเอาไว้เล่นเอาไว้เล่นสลับไพ่ไปแล้วก็โจ๊กเกอร์ตัวเนี้ยข้างบนจะเป็นตัวของคำว่ามาเอดะเนี่ยนะครับไอตัวดีไซน์เนี่ยฮะข้างล่างเป็นตัว H นะครับก็อาจจะจริงๆมันเป็นไพ่โฆษณาเขานี่แหละครับโอเคแล้วก็มี blank card ที่พิเศษนะฮะดังนั้นก็ไม่มีอะไรพิเศษมากนักนะฮะอันนี้ก็ไว้เล่นอย่างเงี้ยครับขำๆนะหนึ่งสองสามแปะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยขำๆนะฮะ ชุดนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยู่ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วจะซื้อ Tally Ho นะครับ ซื้อชุดนี้นะฮะมันเท่มากเพราะราคาราคา Tally Ho ไทยนะฮะ ไอตัวสำรับธรรมดามันก็มันก็ราคาก็ประมาณนี้อยู่แล้วอ่ะฉะนั้นถ้าจะเอาคุ้มอย่างเงี้ยผมว่าซื้อถ้าคุณอยู่ญี่ปุ่นนะซื้อสำรับนี้มาเยอะๆเลยมาขายไทย สามพัน ฮะคุ้มนะครับไม่รู้ราคาลงหรือยังนะครับนะฮะหรือจะซื้อใช้เองก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนตัวที่ผมชื่นชอบชุดนี้เพราะว่าผมจับแล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันอยู่มือมากนะครับไม่รู้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าเพราะว่าพ่อตื่นเต้นนะฮะรู้สึกว่ามันมันมันน่าใช้กว่า Tally Ho ธรรมดาเยอะเลยเนี่ยฮะลองตัดดูก็ได้ ก็โอเคฮะตัดสวย ติดมือเหมือน Tally Ho ธรรมดา อืมก็ยังแตกๆอยู่นิดหน่อย อ่ะเพราะผมผมอ่อนเองก็ได้ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะสปริงไพ่โอเค อืม ทุกส่วนใหญ่ไม่รู้คุณสังเกตหรือเปล่าเวลาไพ่แกะซีลมาปั๊บไอตัวเนี้ยสังเกตในตัวระดับระดับระดับของไพ่เนี่ยฮะมันจะมีงอบนกับงอล่างแน่นอนทุกเกิดทุกสำรับชุดนี้เป็นชุดแรกที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยงอเท่าไหร่นักลองไปแกะดูเปิดไพ่เปิดซิงมาใหม่ๆฮะโดยเฉพาะ Black Circle ธรรมดาเนี่ยมีมันต้องงอไม่ไม่งอบนงอล่างมันต้องมีแน่ๆฮะอันนี้ถือว่าถือว่าค่อนข้างตรงนะ ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนสีสันเนี่ยผมบอกว่าว่าแบบ นักสะสมน่าจะชอบกันนะครับเพราะว่ามันมันโดดมามากๆนะครับชุดนี้ถ้าให้คะแนนนะผมให้คะแนนความความเป็น special หรือว่าความเป็นที่ อืมปัจเจกอะไม่มีใครมีในประเทศไทยผมให้เต็มสิบเลยเพราะแม่งเท่ถ้านักตัดไพ่อะเอาที่โทสีเขียวมาตัดเล่นโอ้โหมึงแน่จริงๆเฮียแสดงว่ามึงมาจากญี่ปุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับและในส่วนของตัวกิมมิคสามารถประยุกต์ได้หลายมายากลมากๆคือค่อนข้างรองรับเยอะนะครับ อ่าอันนี้ผมให้เต็มสิบส่วนความคุ้มค่าถ้าคุ้มค่าในราคาที่ผมผมรบกวนน้องเขาซื้อมานะครับอันนี้ผมผมก็ให้เต็มสิบเหมือนกันเพราะว่าปกติผมซื้อ Black Viper อ่ะก็ก็ประมาณเนี้ยแต่เนี้ยตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคนะฮะส่วนในส่วนของนักตัดไพ่ใหม่ๆรุ่นใหม่ๆที่คิดจะซื้อตัวเนี้ย ก็ถ้าคุณอยู่ญี่ปุ่นน่ะก็ซื้อไปเลยครับแต่ถ้ามาไทยผมว่าคุณเริ่มจาก Tally Ho ธรรมดาก่อนดีกว่าเมื่อกี้ลองเล่นดูแล้วชุดนี้ถือว่าโอเคมากๆสำหรับผมนะครับที่เจ๋งอีกอย่างนึงคือมันค่อนข้าง limited สุดๆนะฮะก็มีทั้งคู่มือด้วยเป็นไพ่ชุดแรกเลยนะเนี่ยที่มีคู่มือให้ผมเนี่ย <laughs> ปกติไม่มีนะครับคือมึงเอาไปทำเรื่องมึงเถอะแสดงว่าชุดเนี้ยถูกออกแบบสำหรับการเล่นมายากลโดยเฉพาะแง่ฮะหรือสำหรับการตัดไพ่โดยเฉพาะด้วย ถึงแม้ผมจะเบิ่งภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ เนี่ยเขาสอน โอ้พระเจ้าจอร์จ เขาสอนท่าชินิบิ control นะครับเนี่ยนี่ไงเราเนี่ยเห็นไหมครับ อยากรู้ท่านี้เป็นยังไงนะครับไปดูใน Review ผมได้นะฮะ Review ชื่อท่าฟูมาโคทาโร่ครับเป็นท่าที่ต่อยอดจากชินิบิ control เราเองนะครับส่วนตัวรูปแบบแพ็กเกจเนี่ยฮะค่อนข้างหรูเรียบหรูนะฮะเนี่ย ถือว่าโอเคครับ สำหรับในส่วนของตัว Tally Ho อ่า รุ่น ลิน อะไรหาสักอย่างเลยนะครับคือเป็นรุ่นสีเขียวของญี่ปุ่นสีเขียวมีผลิตที่ญี่ปุ่นเท่านั้นคือที่อเมริกาผลิตให้ครับถูกต้องแต่ว่านำส่งที่ญี่ปุ่น ประเทศอื่นไม่มีขายต้อง import อย่างเดียวนะครับผมก็เรียบร้อยจากการ Review Tally Ho ชุด special ชุดนี้นะครับใครสนใจก็บินไปญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อเอาหรือมีญาติโกโหติกาที่ไหนที่อยู่ญี่ปุ่นก็ไปซื้อเอ๊ะมันจะมีอะไรพิเศษเปล่าวะผมเช็คก่อนนะฮะเดี๋ยวเกิดแบบมีเฮีย special เงี้ยแบบอ่านการ์ตูนนะลองปกมีอะไรพิเศษเราไม่เคยดูอย่างเงี้ยไม่มีฮะโอเคชุดนี้ผมผมแกะแล้วผมจะไม่จับอีกเลยนะครับเพราะว่าก็คือเป็นบอกแล้วว่าเป็นชุดที่ไม่อยากแกะที่สุดนะฮะเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่า Tally Ho มันเป็นยังไงนะฮะแต่ก็บอกสัมผัสความรู้สึกที่ผมสัมผัสนะครับผมว่ามันแตกต่างกับ Tally Ho ปกตินะ นะครับอาจจะหลอนไปเองก็ได้นะฮะแต่ว่ามันรู้สึกกันจริงๆนะครับโอเคโดยสรุปนะครับชุดนี้นะครับความความเป็น limited ผมให้เต็มสิบนะครับความคุ้มค่าสำหรับผมที่ผมผมได้ราคานี้ผมให้เต็มสิบอยู่แล้วนะครับถ้าจะมีข้อเสียคือมันหายากมากซึ่งก็เป็นข้อดีสำหรับไอตัวที่เราชุดนี้อยู่แล้วนะครับผมเหมาะสำหรับนักสะสมไพ่หรือคนที่ไปญี่ปุ่นบ่อยๆฮะซื้อกลับมาเถอะครับถ้าเกิดไม่มีใครซื้อกูซื้อเองก็ได้ครับเพราะผมอยากได้มากนะครับเพราะว่าผมเองก็อยากจะมี Tally Ho สีเขียวตัดเท่ๆเหมือนกันนะครับเพราะ standard มันมีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็ Black Viper สีดำแล้วก็ไอตัว Black Viper อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นสีดำเทานะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับก็ Review ชุดพิเศษนะครับผมชุดนี้ ก่อนแต่งงานยี่สิบห้านะครับเรียนเชิญด้วยนะครับพี่น้องนะครับผมก็ขอจบการ Review ไพ่ Tally Ho สีเขียว แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ